ลองจินตนาการว่าคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาวเป็นดั่งแก้วตาดวงใจ แต่แล้วจู่ๆก็เกิดมีเชื้อไวรัสระบาดหนัก และมันเปลี่ยนเธอจากเด็กมัธยมวัยใสให้กลายเป็นซอมบี้กระหายเลือด พร้อมที่จะกัดทุกคนที่เข้ามาใกล้ คุณจะทำยังไงครับ จะฆ่าเธอลงไหมหรือว่าจะเก็บเธอไว้เผื่อว่าจะมีวิธีรักษาเธอ นี่คือพล็อตเรื่องของ My Daughter is a Zombie หนังดราม่าคอมเมดี้จากเกาหลีครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก เรื่องนี้นะมีซอมบี้จริงๆ เหตุการณ์วิปโยคโรคระบาดจริงๆด้วย แต่มันถูกเล่าออกมาในโทนที่ไม่ได้น่ากลัว ชวนสยดสยอง เอาชีวิตรอดแบบที่เราคุ้นเคยกันครับ เป็นเรื่องที่ผมแค่เห็นตัวอย่างก็ตาลุกวาวแล้วล่ะ มันน่าสนใจอะไรแบบนี้เนี่ยแค่เห็นก็รู้แล้วล่ะว่ามันซึ้งเรียกน้ำตาแน่นอน แต่พล็อตแบบนี้ก็อยากดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เพิ่งรู้ว่านี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกดัดแปลงมาจากเว็บตูนด้วย มาครับวันนี้ไปดูมาแล้วคิดเห็นยังไง จะมาแบ่งปันให้ฟังกันกับ My Daughter is a Zombie ลูกสาวผมเป็นซอมบี้รีวิว by หมีมูวี่ครับ ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำตาแห้งเหือดไม่ได้ไหลมานานแล้ว เรียนเชิญเลยนะครับ หนังเรื่องนี้จะมากระตุกบ่อน้ำตาของคุณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ ตัวหนังจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ คุณคาดหวังอะไรตัวอย่างโชว์แบบไหนก็จะได้ดูแบบนั้นเลย นอกจากพล็อตที่แหวกขนบแล้ว My Daughter is a Zombie ก็ไม่ได้เล่นท่ายากอะไรครับ คลาสสิกดราม่าคอมเมดี้เล่าแบบเส้นตรงไม่มีอะไรซับซ้อน ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบปัจจุบันวันต่อวัน ไม่มี subplot อะไรซ่อนอยู่ทั้งนั้นครับ เป็นความเรียบง่ายที่อาจจะมองว่าง่ายไปซะหน่อยในหนังยุคปัจจุบันที่นับวันเนี่ยก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นทุกที My Daughter is a Zombie ไม่ได้ไป way นั้นครับ ไม่มีท่ายาก ไม่มีหักมุมพิสดาร แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์มากกว่าที่คุณคิด ว่าหากเทียบกับบรรดาหนังเกาหลีด้วยกันแล้ว ถือว่าไม่หักนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบทุกอย่างมาตรงๆเรียบๆ ดูเหมือนดำเนินเรื่องไปคิดไปด้วยซ้ำครับ เราเนี่ยจะมีโอกาสได้ดูอีเวนต์ต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาไม่มีสัญญาณบอกล่วงหน้าด้วยแหละว่ามันจะมาแล้วเหรอ ไม่แน่ใจว่าเป็นมาตั้งแต่การ์ตูนด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เพราะว่ามันเหมือนการ์ตูนมากเลยแหละ วางพล็อตไว้แล้ว แล้วก็ค่อยๆ แต่งเสริมขึ้นมา แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เวลาที่ดูอยู่ในโรงกลับไม่ได้รู้สึกว่ามันทื่อเท่าไหร่ เพราะโฟกัสของหนังจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวของน้องซูอา พ่อแล้วก็คุณย่าครับ นี่คือ 3 ตัวละครหลักที่เป็นความสนุก 90% ของหนังเรื่องนี้ครับ ไม่รู้จะชมยังไง แค่ดูพวกเขาก็สนุกแล้วล่ะ มันยอดเยี่ยมตั้งแต่การออกแบบเลย หนังทำให้เรารู้สึกได้ว่านี่เนี่ยคือครอบครัวที่พิเศษครับ พวกเขารักกันมากจริงๆ มีสายสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างแข็งแรง ลองคิดภาพนะครับ เราผ่านหนังซอมบี้กันมาเป็นร้อยพันเรื่อง เราเคยเห็นแล้วแหละว่าการติดเชื้อคือตายแน่นอนครับ ไม่มีประโยชน์ที่จะช่วยเหลือใดๆอีก หลายๆ ครั้งเราก็เห็นฉากที่ตัวละครอาลัยอาวรณ์ไม่ยอมให้ใครมาฆ่าคนที่เรารัก คนที่กำลังจะกลายร่าง หลายๆ ครั้งอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมครับทำไมตัวละครนี้เนี่ยมันเข้าใจอะไรยากจัง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งแล้วก็คิดดูครับ จริงๆแล้วอาการอาลัยอาวรณ์เนี่ยมันปกติเลยนะครับถ้ามองตามหลักตรรกะเหตุผลมันยากที่จะทำใจครับหากมันเกิดขึ้นกับคนที่เรารักจริงๆ แต่การที่เราดูฉากพวกนี้แล้วรู้สึกขัดอารมณ์มันเป็นเพราะว่าหนังหรือซีรีส์เรื่องนั้นๆเนี่ยไม่ได้ทำให้คนดูรู้สึกรักตัวละครที่กำลังติดเชื้อมากพอครับแค่นั้นเลยแหละคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดกับ My Daughter is a Zombie ก็รู้ในจุดนี้ดีแล้วก็ไม่พลาดในช่วงต้นครับ ที่เขาเนี่ยจะดึงเราให้รู้สึกไปกับตัวละครซูอาให้ได้ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะครับเด็กสาวไร้เดียงสาที่ตกเป็นเหยื่อของไวรัสตัวเธอมีเสน่ห์สุดๆครับแถมเล่นดีอย่างน่ามหัศจรรย์ แต่ตัวละครอื่นๆก็ถูกสร้างเข้ามาเสริมให้เราอินกับตัวละครของซูอามากขึ้นไปอีกไม่ใช่แค่คุณพ่ออย่างจองฮวานและคุณย่าบัมซุงเท่านั้นนะครับ ดงแบร้านขายยาก็ด้วยทุกตัวละครแสดงความรักที่มีต่อซูอาออกมาอย่างชัดเจนครับไม่ใช่แค่คำพูดแต่ทั้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างของที่ชอบของที่ไม่ชอบของที่กลัวท่าทีที่แสดงระหว่างกันกลิ่นอายความเป็นครอบครัวเนี่ยมาธรรมชาติสุดๆครับมันดูจริงมากๆจนกระทั่งคนดูเองก็รู้สึกได้ครับและเมื่อมาถึงจุดนี้ซูอาไม่ใช่แค่ตัวละครหลักของหนังอีกต่อไปครับเราคนดูก็รู้สึกเหมือนว่าเธอเป็นครอบครัวเป็นบางสิ่งที่ต้องปกป้องหวงแหนถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแบบนั้นก็ไม่แปลกนะครับหนังจงใจให้มันเป็นและนี่คือแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสมมากๆของ My Daughter is a Zombie ครับ น่าดึงดูดดูสนุกไปตั้งแต่ต้นจนจบแม้ว่ามันจะเล่าแบบตรงไปตรงมาสุดๆก็ตามครับหนัง feel ดีด้วยแหละตลกเป็นส่วนมากมุกก็พอเหมาะพอเจาะ การโบ๊ะบ๊ะกันในครอบครัวคุณย่าเนี่ยตัวขโมยซีนครับพอๆกับลุงดงแบดูแล้วก็ joy ๆไม่ค่อยตึงเครียดเท่าไหร่เอาจริงๆตอนแรกเนี่ยแอบคิดว่ามันจะไม่ดราม่าแล้วนะครับแต่ในช่วงท้ายของมันก็ขมวดได้ค่อนข้างหนักหนาเอาการอยู่มันเหมือนจู่ๆก็โดนจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวฉากมันแทบจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับแต่ด้วยความที่เรารักตัวละครเหล่านี้ไปแล้วทุกอย่างก็ทำงาน พอถึงฉากเด็ด ผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยปูมาเพื่อประโยคเดียวและพอมันมาถึง น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างช่วยไม่ได้ครับ เตรียมทิชชู่เอาไว้กันด้วยหรือว่าเตรียมไหล่ให้กับแฟนด้วยก็ได้ครับถ้าเกิดว่าให้ชมอีกจุดหนึ่งก็คือบรรดานักแสดงของหนังเรื่องนี้ถือว่าระดับท็อปครับโจจองซอกไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับบทของคุณพ่อสุดอบอุ่นครับอบอุ่นกว่านี้นะไม่มีแล้วแหละดูบ้องๆกว่าบทของคุณหมออีใน Hospital Playlist นิดหน่อยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะหลงรักเขาอีกครั้งแน่นอนกับพ่อหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้ส่วนชเวยูรีครับน้องซอมบี้น้อยของเราในเรื่องผมก็เพิ่งเคยดูเธอเล่นนี่แหละไม่รู้จะชมเธอยังไงดีเธอเล่นเป็นซอมบี้ในบริบทนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบซอมบี้ที่ต้องน่ารักแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันเราเห็นความขัดแย้งนี้ตลอดเวลาซึ่งน้องเขาก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ ไปดูด้วยตัวเองเถอะครับ สรุปแบบนี้แล้วกันความสนุกแบบง่ายๆแต่ว่าตราตรึงใจนี่คงจะเป็นนิยามของ My Daughter is a Zombie ครับ หนังซอมบี้ feel ครอบครัวที่ครบรสตลกสนุกซึ้งเต็มไปด้วยโมเมนต์ชวนประทับใจ นำเสนอมุมมองของซอมบี้ในแง่มุมที่ไม่ได้ค่อยเห็นกันบ่อยครับน่าเก็บสำหรับคอหนังทุกคนเลยนะ 7.5 เต็ม 10 จากmheemovieให้กับหนังเรื่องนี้ครับอาจจะมีเนิบๆอยู่นิดหน่อยใครที่คาดหวังความเข้มข้นก็อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นอกเหนือจากนี้คิดว่าเหมาะสำหรับทุกคนเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่อยากดูหนังแล้วร้องไห้ไปด้วย อันนี้คุณได้แน่ๆครับ ยังคงเป็นหนังที่คุณภาพสูงเช่นเคยจากทางเกาหลีครับและในช่วงมีชี้แนะถ้าถามว่า My Daughter is a Zombie คือหนังที่ควรดูในโรงภาพยนตร์ไหมสำหรับผมแล้วเหมาะสมครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี M Pass มีส่วนลด ก็ยิ่งคุ้มครับ แต่ว่าต้องเป็นแบบที่พวกเราบอกนะครับถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังมากกว่าที่เราบอกไว้ก็จะผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็นี่เป็นหนังดราม่าครอบครัวนะครับ หากคุณจะต้องการพาลูกๆคนรักไปกันทั้งครอบครัวเป็นกิจกรรมกระชับมิตรความสัมพันธ์ก็จัดได้เลยได้แน่นอนครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหนังเรื่องนี้ครับแต่เช่นเคยนะครับmheemovieย้ำเสมอและตลอดไปกด Subscribe ให้ด้วยนะ <laughs> ใกล้1 ล้านซับแล้วมันก็อีกไกลแหละแต่ว่า ถ้าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยยังไม่กด Subscribe ก็กดให้เรากันหน่อยนะกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับสิบปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นครับเรื่องราวระหว่างคุณพ่อและซอมบี้จะเรียกน้ำตาให้คุณ ได้หรือไม่ไม่มีใครตอบได้นอกจากตาคุณและตัวของคุณเองครับ My daughter is a zombie ลูกสาวผมเป็นซอมบี้ใช่แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์รีบหน่อยนะครับรอบน้อยสุดๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหนังดีขนาดนี้เนี่ยมันน้อยขนาดนี้ได้ยังไงยังไงก็ไปลุ้นกันเองแล้วกันนะครับ